ป้าแล้วเฮ็ดอิหยังกิน
หมกปลาใส่หัวปี
เด้
บ่ใส่หมูดอก ใส่ปลา
เอา ว่าแม่นหมกใส่หัวปิว
หัวปิวพ่อแม่มึงเคยหมกได้ติ คนตัวนี้
แม่นหมกใส่หัวปิวเนี่ย หมกปลาใส่หัวปิว
มึงสิกินบ่หมกหัวปิว กูสิหมกให้ กูหมกได้หมดแล้ว เว้าเรื่องเฮ็ด
กินได้อยู่ติหัวเจ้า
มันเป็นหยังสิกินบ่ได้
หยาบติ
มันสิหยาบหรือ
อันนี้มันยังไง น้ำเกลือติ
น้ำซื่อๆ นี่ล่ะ
เอา บ่แช่น้ำเกลือเด้อ
บ่
ใส่หยังแน่
บ่ใส่หยังล่ะ ใส่ปลา ใส่หอม ใส่ผักอีตู่นี่ล่ะ
ติ
ตะไคร้นี่ล่ะ
บ่แช่น้ำเสียมันสิบ่แหล่เด้ ต้องตำก่อนบ่เนี่ยแม่ป้า
บ่ตำแล้ว กูซอยแล้วเนี่ย ติ มันหัวน้อย
ติ
มันบ่หลาย
แล้วก็ใส่กะหล่ำนำติ
บ่ ถ้าหนึ่งใส่ปลานั่น
ติ
ผักกาด
ปลาขาวฟักติแม่ป้า
เออ
แล้วก็เอาไข่ใส่พร้อมติ
เออ
นี่เป็นตาแซ่บแท้
สิแซ่บบ่แซ่บล่ะ กูก็
แต่ใส่สิใส่หอมซ้ำเนี่ย แต่กูสิใส่น้อยแท้
ไปใส่หมดสวนพุ่นติ
เอาหอมใส่หมกปลาแม่
มันก็มีผักอันนี้เด้เนาะ กะหล่ำปีนี่เด้
ติ
ผักอีตู่หมู่นี่เด้
ติ
บ่เฮ็ดกินบ่เป็นแล้วมาให้อันนั้นอันนี้อยู่นี่
โอ้ มันน้อยโพดอะนะ ข้อยว่าซ้ำนั่น
น้อยมันก็สิกินหมด
ใส่อีกจักกำแหน่
บ่
บ่เนี่ย จะสิใส่แต่ซ้ำเนี่ย
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
อุ้ย คือบ่ใส่อันนั้นที่เหลืออยู่
บ่มื่นตาติเนี่ย กองอยู่เนี่ย
หมกปลาแล้วฟักจ้า ปลาขาวติแม่ป้า
ปลาขาวสวยกับปลาขาวอีไทย
ใส่อัน
ใส่หัวปี
หัวปีจ้า บ่แม่นหัวปิว
หัวปิวก็สิหมกให้มึงละกิน
แม่ป้าจะคิดฮอดข่อยบ่ ข่อยไปเหมือนมึง
กูคิดฮอดมึงเลี้ยงอีหยัง กูยิ่งสำบายกูด้วยเนาะ กูบ่ได้รำคาญเนาะ
รำคาญอีหยัง
รำคาญเนาะ กูบ่ได้อยู่ดี
ที่เพิ่นคิดฮอดแล้ว
จะมาเว้า
เพิ่นนะ เบิ่งหมก อันนี้ปลาขาวแล้วฟักแล้วจ้านะ ฟักแล้วก็สิมาผสมกัน สุเทียเพิ่นหมกแล้วเด้อ มื้อนี้เพิ่นบ่ทันได้หมกแล้ว
กูไปเสียหญ้าอยู่เนาะ
ก็ไปเสียหญ้าหลังบ้านจ้า มันหก ผู้ดูแล
หกมันก็หลับหูหลับตาอยู่ซั่น
ผู้ดูแลทำความสะอาด
บ่เฮ็ดกูก็ได้เฮ็ดด้วย
เออ เฮ็ดไป
กูบ่แม่นคนสกปรกคือมึง แม้แต่กระดาษขี้ฝอยล้นเหียมันก็
สิใส่หยังแน่น่ะ เว้าเรื่องหมกปลานี่สิมา
ใส่หอมใส่มาอีตัว
แล้วก็ใส่หยังอีก เครื่องปรุง
หัวปี
เออ แล้วก็เอามารวมกันเตี๋ย เอามารวมกันแล้วก็ใส่ปลาแดกผงชูรสนัว
ใส่มันครบเคียงพุ่นละ
ใส่ครบเคียงจนมันนัวพุ่นละจ้า แล้วก็สิมาห่อใบตอง แล้วก็นึ่งใส่ซึ้งเตี๋ย
นึ่งใส่หยังก็ได้หมดละ ใส่หวดใส่ซึ้งได้หมด
นึ่งใส่หวดจ้า เว้าเรื่องส่วนผสมมันนี่ก็เลยสิไปฮอดนี่แม่ป้าแล้วสิหมกใส่ใบตองจ้า แล้วก็สิมาผสมกันใส่ปลานี่แหละ
ปลาฟักไว้แล้ว
เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนละหมกจ้า ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องแล้วก็หมกใส่ใบตองแล้วจ้า เอาคือหมกน้อยก็หลอแค่แหล่คือแท้ มันบ่น้อย
ตองน้อยมันก็น้อยซั่นตั๊วเนาะ
เตี๋ย
ตองใหญ่มันก็ใหญ่ซั่นตั๊ว
เตี๋ย หมกตามใบตองเตี๋ย
เออ
หมกตามใบตองจ้า ได้สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หมกจ้ะแม่ป้า เอาไปจังหันจักหมกนะ
สอง
เตี๋ย เอาไปจังหันจ้า นั่นแหละ